สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เอ่ออันนี้เป็นปั๊มแต่งนะทุกคนของปั๊ม Brembo นะครับ เป็นของ Brembo ไม่ใช่ปั๊มเดิมนะครับ แต่ของเดิมก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็คือผ้าเบรกนะครับที่ผมเพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะครับ ในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง สี่สิบห้า บาทนะทุกคน หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับนี่ครับผ้าเบรก ขั้นตอนแรกก็นี่ทุกคนเบอร์สิบครับ ขันเลย น็อตสองตัวนะทุกคนบนล่าง โอ้ ขัดไปแน่น ถอดน็อตสองตัวเสร็จก็ดึงปั๊มออกมาได้เลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ จากนั้นก็ ถ้าเป็นปั๊มแต่งแบบนี้ของ Brembo นะครับ จะมี เนี่ยทุกคนกิ๊บเล็กๆเนี่ย ที่เขา ล็อก ตัวเนี้ย ไอ้หมุดตัวนี้ไว้นะครับ อยู่ข้างหลังเราก็แกะนี่ครับ เป็นที่กัดนะทุกคนเล็กๆออกก่อน อย่าให้หายนะทุกคนเนี่ย หายากมากนะครับไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยแล้วก็ ดึง สลักหมุนเนี่ยครับ ที่ กันปั๊มเนี่ยออกนะทุกคนเนี่ย ที่ช่วยยึดผ้าเบรกเนี่ยแกะออกมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ สลัก แล้วจากนั้นก็ นี่คอออกมาได้เลยครับเนี่ย คอผ้าเบรกออกมา แล้วมันก็จะมีไอ้ที่เล็กๆนะทุกคน กันไม่ให้ผ้าเบรกของเราเกิดเสียงดัง เวลาผ้าเบรกใกล้หมดนะครับ มันจะรวมนะทุกคนนี่ใช้สลักตัวนี้กันไว้ อันนี้ก็จะเป็นแป้น เหล็ก นี่นะทุกคนผ้าเบรกของเราเห็นไหมครับ อันนี้ซื้อมาพร้อมกับรถเลยนะทุกคนเนี่ย เรียกว่า นานนะครับสิบกว่าปีนะทุกคนที่ผมใช้ผ้าเบรกนี้มาเพราะว่าจอดบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ผ้าเบรกก็เลยหมดช้านะครับ นี่ ผ้าเบรก ผ้าเบรกไอ้ตัวนี้มันเหลือน้อยใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้มันเหลือเยอะ เราก็ต้องมา ถ่างเนี่ย ตัวเหล็กปั๊มเนี่ยมันออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันบีบเข้ามา เวลาที่เรากำเบรกนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหมนี่ก็คือตัวส่งให้เราเบรกนะครับ ถ้ามันไปชนดีดนะครับ มันก็จะคลายตัวกลับคืนนะครับ แต่นี่มันไม่มีดีดนะทุกคนเห็นไหมถ้ามันมีไม่มีผ้าเบรกมันก็จะมีน้ำมันเบรกไหลออกมานะ เราก็ งัดเข้าคืนไปนะครับ ที่เดิม ไม่น่ากำเยอะเลย น้ำมันเบรกไหลออกเลย ต้องเติมแล้วเย็นนี้ อ่ะ นี่นะทุกคน ก็ใส่เลยครับ เหมือนเดิม ใส่ผ้าเบรก นี่ทุกคนสองอันประกบกัน แล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ยทุกคน ถ้ายังไม่ได้ก็กดเข้าเข้าไปอีกหน่อยครับเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแป้นนี้นะทุกคนเนี่ย ใส่ก่อน ใส่เข้าไป ละเหมือนเดิมนะครับ นี่ ใส่เข้า แล้วก็ตามด้วย อันนี้เล็กๆนะครับ กันไม่ให้เขาเกิดเสียงดังแตกๆๆนะทุกคนถ้าไม่มีนี่ จากนั้นก็สอดหมุดตัวนี้เข้าไป เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ให้เหล็กตัวเนี้ย เป็นที่กดผ้าเบรกนะทุกคนอยู่อยู่ข้างล่างหมด นี่ แบบนี้นะครับทุกคน จากนั้นก็เอา เนี่ยครับทุกคน กิบเล็กๆเนี่ย เรียกว่าอะไรที่เราเนี่ย มากัดไว้นะ กิบล็อกเนี่ย มาล็อกไว้ เหมือนเดิม เพื่อไม่ให้หมุดหลุดออกนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมพอเขาเข้าร่องเขาเขาก็จะ กลัดไว้นี่ จากนั้นก็ หางผ้าเบรกออกทุกคน ไม่งั้นจะเข้าจานดีดไม่ได้นะครับ อันนี้มันใหญ่ไป เราไม่มีอะไรมันเป็น มางัดมัน นี่นะทุกคน พอแล้ว จากนั้นก็ขันน็อตบนล่างไว้เหมือนเดิมครับ ขันพอตึงมือพอนะครับทุกคน เพราะ ถ้าเราไปขันแน่นมากหัวน็อตจะขาดนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเราก็จะขันออกยากนะครับ นี่เรียบร้อย เมื่อกี้เรากดน้ำมันเบรกนะทุกคน น้ำมันเบรกออกเยอะนะครับ พี่กิก็เลยจะดูว่า น้ำมันเบรกเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขัดเลยทุกคน โอเค ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ
เขาก็มีให้ดูอยู่ข้างนอกอยู่
มันละลายอยู่ โอเค เดี๋ยวพี่กิจจะปิดไว้ จะยังไม่เติมนะครับ เราต้องหมั่นเช็คด้วยนะทุกคน น้ำมันเบรกนี่สำคัญ หมดไปนี่กำไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงดันนะทุกคน เพราะน้ำมันเบรกเป็นตัว ดันให้ผ้าเบรกกดเข้าหาจานเบรกนะครับ นี่ ขันพอตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวหวานหมด ของพี่กิตก็หัวเริ่มเละแล้ว เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่กิตด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ